สวัสดีครับพวกผมช่อง KPY กันอีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวตัว Sony Ericsson นะครับทุกคนเป็นตัว C702 นะครับทุกคน ซึ่งทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะแต่วันนี้ผมจะมารีวิวพร้อมกล่องทั้งชุดเลยนะครับทุกคน อะไรครับทุกคน อันนี้ก็จะสลักคำว่า Sony Ericsson นะครับทุกคน อันนี้เป็น Sony Ericsson แล้วก็ C702 แล้วตัวนี้เป็น ตัวหนังสือที่มันเป็นกล้องของตัวนี้นะทุกคนสโมล่าอะไรอย่างนี้แหละ แล้วตรงนี้นะทุกคน ก็จะเป็นมันจะบอกว่าการน้ำได้ปล่อยๆครับทุกคน เราจะมาดูเครื่องกันทุกคน เปิดเครื่องออกมาก็จะเป็นตัว แล้วก็จะเป็นตัวเครื่องครับทุกคน สวยดีนะ เดี๋ยว อันนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะทุกคนตัวนี้เนี่ย นี่เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เก็บกลับไว้ให้เป็นชุดของเรา เปิดออกมาก็จะเป็นใบอะไรก็ไม่รู้ จะเป็นสายคล้องครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่กับตัวสายชาร์จนอฮอนะครับทุกคนแล้วก็ซิมการ์ดนะ อันนี้จะไม่มีหูฟังนะทุกคนเพราะว่าตอนที่ผมเจอกล่องเดี๋ยวผมหาหูฟังน้องเขาไม่เจอนะครับทุกคนผมก็เลยไม่ได้เอาหูฟังมาให้ทุกคนดูนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับทุกคน มันก็จะบอกว่าวิธีใช้ ขั้นเริ่มต้นเนี่ยเป็นยังไงนะทุกคน อันนี้ผมก็ได้ไปนั่งอ่านมาแล้ว เนี่ยก็ไปนั่งดูเฉยๆเอาทุกคนดูแค่ภาพนะคือผมดูแค่ภาพผมก็ทำเป็นละ อันนี้ก็จะเป็นหูฟังที่ผมบอกว่าผมหาไม่เจอนะทุกคนมันจะเป็นชุดหูฟังแบบนี้นะแล้วมันก็จะมีตัวนี้ด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดคุณซื้อมาใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้นี้แปลว่าอันนั้นนะเขาไม่ได้ให้มาคือมันจะเป็น ตัวอะไรอ่ะมันจะเป็นหูฟังบลูทูธสมัยก่อนนะทุกคนมันจะเป็นแบบใส่หูแล้วก็บลูทูธกับ ไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับทุกคน แล้วก็เป็นหูฟัง แล้วก็วันนี้เป็นชุดประกอบที่ผมไม่รู้จักคือผมไม่เคยเห็นชุดนี้มาก่อนผมเห็นแต่ชุดนี้กับชุดนี้ อันนี้มันเป็นอ๋ออันนี้มันเป็นปลอกใส่มือถือที่ เอาตัวเนี้ย ไปยัดใส่มันจะเป็นเคสอะอะไรสักอย่างนั่นแหละมันจะเป็นแบบ คล้ายๆเคสอะครับแต่มันเป็นแบบผ้า แล้วก็เก็บกลับไว้ ที่เดิมของเขานะทุกคนแล้ววันนี้ถ้าเกิดเขามีให้เนี่ยคือผมจะดีใจมากๆคือแผ่นตัวนี้ทุกคนเป็น CD หรือ DVD นั่นแหละ PC เขาให้แผ่นมาเนี่ยผมจะดีใจมากผมจะดีใจมากเลยถ้าว่ามันมีเพราะว่าผมชอบมันมาก ไอแผ่น CD พวกนี้ถ้าเกิดเอาไปมีครับคือมีเครื่องใส่ DVD ที่มันใส่ CD ได้ด้วยนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมช่อง KPY กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง KPY ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย